สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว VIP นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องมาแนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอทุกท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้มีเพียงแค่แนวทางนะคะ ดาวของเรารอบที่ผ่านมาก็คือหลุดหมดเลยนะคะ คือหลุดเลยนะคะ หลุดคือหลุดทุกคนได้เวลาของเธอหลุดแล้วนะคะ มา ดาว VIP วันตรุษจีนหยุดไหม <laughs> มาวิ่งลูดกันเลยนะคะ วิ่งลูดกันเลยวันนี้ วิ่งรูด ฟัน4นะคะ4เจาะเลย เจาะ 21 25 28นะคะ แล้วจะมีเพิ่มมาหน่อย 03 06 09 จองจูน 42นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ เด่นนะคะ เด่น 15นะคะ เด่น15ก็คือ15นั่นเองนะคะ เด่น1กับ5นะคะ1กับ5แค่นี้เองเลยค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะทุกคน วิ่งรูด4ฟัน4วิ่งรูด4 2ฟัน4นะคะ จริงประมาณนี้นะเนี่ย ดาวโจนส์ VIP นะคะ ถ้าเด่น1ใช่ไหม1ก็10 14เด่น1ก็10 14 17 5ก็51 54 58นะทุกคน แต่รอบที่ผ่านมาเลขประจำวันคือแบบหลุดโลกไปเลยไม่มาใกล้เลยนะคะ ทำไมพรุ่งนี้นะคะทุกคน พรุ่งนี้เป็นวันโกนนะคะระวังหวยเบิ้ลนะเอาจริงๆจริงๆนะระวังหวยเบิ้ลอีกนะเพราะเมื่อวานก็เบิ้ลนะไม่น่าเชื่อเลยอะ ดาวโจนส์ออกแปลกๆนะทุกคน นะคะพรุ่งนี้คือวันโกนนะทุกคนวันโกนใช่ไหมวันโกน กลัวเบิ้ลอะ แต่ว่ามาตามสูตรนี่แหละวิ่งรูดไปเลยค่ะ รูดไปเลยนะคะถ้าตัวเจาะเราเยอะก็รูดไปเลยนะคะแต่ว่าจะมีศูนย์ติดมาด้วยนะคะ03 06 09นะคะประมาณนี้นี่นะคะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะ ขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ